ลิ้นของนกหัวขวานห่อหุ้มกะโหลกศีรษะปกป้องสมองจากการจิกที่แรงกว่าแรงโน้มถ่วงกว่า หนึ่งพัน เท่า หัวที่แข็งแรงเป็นพิเศษและลิ้นที่มีโครงสร้างแปลกประหลาดของนกทำให้มันกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งวิวัฒนาการมีนกเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่สามารถจดจำและดึงดูดใจได้ทันทีเช่นเดียวกับนกหัวขวานไม่ใช่เพียงเพราะขนที่มีสีสันสวยงามเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการตีไม้ที่รวดเร็วและรุนแรงอีกด้วย พฤติกรรมที่น่าประทับใจนี้ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อการแสดงเท่านั้นแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการให้อาหารและทำรังอีกด้วยนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพส่วนใหญ่ของนกหัวขวานนั้นมาจากลิ้นอันพิเศษของมันซึ่งปรับตัวให้เข้ากับการดูดแมลงและน้ำเลี้ยงจากภายในต้นไม้ได้อย่างเป็นเอกลักษณ์ ที่น่าทึ่งคือลิ้นเริ่มต้นที่รูจมูกห่อหุ้มกะโหลกศีรษะและขดอยู่ด้านหลังศีรษะก่อนที่จะออกมาทางปากซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางกายวิภาคที่ช่วยบรรเทาสมองจากแรงกระแทกจากการจิกซ้ำๆนกหัวขวานสามารถจิกต้นไม้ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้งต่อวันด้วยแรงที่มากกว่าแรงโน้มถ่วงกว่า หนึ่งพัน เท่าและสามารถอยู่รอดได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ต้องขอบคุณข้อได้เปรียบทางวิวัฒนาการหลายประการซึ่งรวมถึงกะโหลกศีรษะที่ดูดซับแรงกระแทกปากที่แหลมคมและโครงสร้างกระดูกที่พิเศษลิ้นของพวกมันไม่เพียงแต่ยาวเท่านั้นแต่ยังมีหนามและเหนียวทำให้พวกมันจับเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยนกกว่า สามร้อย สายพันธุ์ทั่วโลกรวมถึงนกหัวขวานแดงและนกหัวขวานหลังบันไดของคอสตาริกานกเหล่านี้จึงเป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของวิศวกรรมศาสตร์แห่งธรรมชาติทั้งงดงามและเปี่ยมด้วยสติปัญญาทางชีววิทยา